ล่าสุดทางคุณยิวฮอกโคนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SISB จำกัดมหาชน ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจครับถึงแนวโน้มผลการงานงวดไตรมาสสามซึ่งเดี๋ยวจะมีการประกาศออกมาในอีกไม่ช้าหลังจากนี้เนี่ย
ครับ
ว่าน่าจะออกมาดีตามแผนงานที่วางเอาไว้นะครับเนื่องจากมีนักเรียนใหม่ เข้าระบบโรงเรียนในเครือมากขึ้น ทั้งในส่วนของนักเรียนชาวไทยและนักเรียนชาวต่างชาติ โดยในช่วงเปิดเทอมหนึ่งนะครับก็คือช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับปีการศึกษา สองห้าหกแปด นั้น ปรากฏว่ามีนักเรียนใหม่เข้าสู่ระบบเกิน สามร้อย คน ก็ส่งผลทำให้ปัจจุบันนั้นทั้งเครือ SISB มีการให้บริการทางการศึกษากับนักเรียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย คน จากณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีนักเรียนในระบบอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โดยจะมีการประชุมนะฮะคณะกรรมการบริษัทเพื่ออนุมัติการงบการเงินครับในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
ครับแล้วก็พูดถึงแนวโน้มของไตรมาสสี่ด้วยนะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีการเติบโตกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับแล้วก็ช่วงไตรมาสก่อนหน้าด้วยนะครับเนื่องจากว่าจะมีการรับรู้รายได้แบบเต็มไตรมาสนะครับทั้งจากค่าการศึกษาแล้วก็ค่ากิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มั่นใจว่าตัวเลขทั้งปีนะครับจะมีการเติบโตอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีก่อนที่มีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทด้วยกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ฮะยังคงเป้าหมายในแง่ในช่วงของระยะเวลา สาม ปีข้างหน้าคือปี สองพันหกสิบเจ็ด หกสิบแปด และ หกสิบเก้า เนี่ยครับในเครือของ SISB นะครับในฐานะโรงเรียนนานาชาติอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็จะพยายามขยายฐานนักเรียนนะครับในระบบเพิ่มขึ้นนะครับเฉลี่ยนะครับอย่างน้อย สี่ร้อย คนต่อปีนะครับหรือจะแตะระดับ สี่พันหกร้อย คน และก็ ห้าพัน คน แล้วก็ตัวของ ห้าพันสี่ร้อย คนนะครับตามลำดับในช่วงของปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี หกเก้า นะครับซึ่งก็มาทั้งการเติบโตจากโรงเรียนเดิมและก็มีการขยายเปิดเทอมในโรงเรียนใหม่ๆด้วยนะครับ
ก็ถือว่ามีพัฒนาการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในแง่ของการ
ครับ
ขยายสาขานะครับหรือว่าเพิ่มแคมปัสของเครือ SISB
ครับ
ตลอดจนแต่ละแคมปัสเองเนี่ยก็มีจำนวนนักเรียน
อือฮึ
นะฮะที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้น
ครับ
โดยตลอดนั่นก็ถือว่าเป็นหนึ่งหุ้นที่น่าจับตามองเอ่อเป็นหุ้นโรงเรียนนานาชาตินะ
อ่า
ก็ก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีหลายคนบอกว่าเอ๊ะหุ้นโรงพยาบาลหุ้นโรงเรียน
ครับ
หรือต้องบอกว่ากิจการโรงพยาบาลโรงเรียนไม่ควรมาอยู่ในตลาดหุ้นนะแต่ผมว่าอันนี้เป็นโรงเรียนนานาชาติก็ก็ก็ปล่อยเข้าไป
อ่าครับ อืมใช่ใช่
นะเพราะนานาชาติเนี่ยมันก็เป็นเป็นเป็นทางเลือกที่ผู้ปกครอง
ครับ อืม
เขาเลือกอยู่ละ
อ่าใช่ครับ
นะแล้วก็ต้องมีสตุ้งสตางค์ระดับหนึ่งละ
อืม
ทีนี้ถ้ามองในเชิงของธุรกิจเนี่ยเออผมว่ามีโมเดลที่ ที่ดีนะ
ครับ
แล้วเราก็ได้เห็นพัฒนาการสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง เอ่อทั้งหมดเนี่ยมันจะไปสะท้อนลงที่ตัวของผลประกอบการ
อืม
เอ่อ SISB เองเอ่อราคาหุ้นมองภาพใหญ่ๆเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเขาปรับตัวลดลงมาจาก high เดิม
อืม
ที่บริเวณเหนือ สี่สิบ บาท
ครับ
นะฮะแล้วก็ลงมาลึกถึงประมาณสัก สามสิบ บาทเอ่อขณะนี้เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมา แต่ช่วงสั้นเนี่ยก็เหมือนจะถูกขายทำกำไรดังนั้นถ้าตัวผลประกอบการออกมาดีเนี่ย
อ่า ครับ
นะฮะเราคงได้เห็นภาพของราคาหุ้นตอบรับในลักษณะที่สอดคล้อง
ครับ
นะฮะฉะนั้นก็ต้องลุ้นดูว่าเอ๊ะมันจะมีแรงซื้อกลับเข้ามา เอ่อให้มันสามารถ rebound นะฮะได้มากกว่านี้หรือไม่
อือฮึ อืม
อ่ะก็ดูแล้วยังมี upside นะฮะมากพอสมควร
ครับ